สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาดูบ้านเรานะคะ บ้านเราอันนี้คือที่นครพนมนะคะ เด็กคนที่นอนบนที่นอนอ่ะเขาก็จะติงนิดนึงอะค่ะ เนี่ยเขาจะติงนะคะก็จะเต้นแบบเนี้ย อันนี้คือบ้านนะคะ บ้าน นี่คือบ้านของเราที่เราทำไว้ อันนั้นเขาชื่อเด็กชายกัปตันนะคะเขาก็จะมี เขาก็จะมีนกตัวหนึ่งชื่อว่าใบกับ ชื่อใบกับอะไรนะ
สุด
ชื่อต้นกับใบนะคะ นั่นแหละค่ะ เนี่ยเขานอนอยู่ตรงเนี้ยคือเจ้าของของเขานะคะ เนี่ยเจ้าของเขาก็จะติงนิดนึงค่ะ เนี่ย แต่นกของเขาอะชื่อใบ ชื่อใบนะคะ ซึ่งชื่อใบจริงๆเป็นชื่อของยายนะคะ เขาเอาไปตั้งชื่อนก เขาเป็นเด็กติงสองพันยี่สิบค่ะ